หุ่นพังเพราะเลือกรถผิด ไปไม่ถึงชนที่หลายคนนะครับ
ก่อน
อยากทำตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ แต่ต้องคำนึงถึงหุ่นแล้วก็ต้องดูของขนาดรถด้วยนะครับ ว่ารถส่วนใหญ่กว้างยาวเท่าไหร่ บางครั้งเองหุ่นตัวใหญ่มาก ความสูงหรือความกว้างเกินกว่ารถที่จะขนไปได้ ในกทมนะครับ ความสูงของรถและหุ่นต้องไม่เกิน ห้าจุดห้า เมตร แต่เราต้องเผื่อไว้ สามสิบ เซน เพราะฉะนั้นแปลว่าเราวัดหุ่นบวกความสูงของรถต้องไม่เกิน ห้าร้อยยี่สิบ เซนติเมตรถึงจะปลอดภัย เพราะว่าระยะสายไฟฟ้ากับสะพานลอยในกทมถูกกำหนดไว้ที่ ห้า เมตร ห้าสิบ เซน เราจะวัดความกว้างขึ้นมาก่อนนะครับ ความกว้างส่วนใหญ่รถกระบะขนาดเล็กก็จะอยู่ที่ สอง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ถ้าเป็นรถ สิบ ล้อหรือ หก ล้อหรือรถเฮียบจะกว้างอยู่ที่ สอง เมตร ห้าสิบ เกินได้ไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับ ความสูงของพื้นรถกระบะก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เซนจนถึงรถ สิบ ล้อใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณเมตรสิบถึงยี่สิบ เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วทั้งหมดนี้ต้องไม่เกิน
Okay.
ห้า เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร จะอยู่ระยะที่ปลอดภัย เดี๋ยวพี่จะเขียนขนาดของรถแต่ละชนิดลงไว้ในคอมเมนต์เพื่อนๆลองเปิดดูได้นะครับ ถ้าใครสนใจความรู้ดีๆ เกี่ยวกับหุ่นไฟเบอร์กลาส สามารถติดตามและกดหัวใจ